ท่านปู่ท่านปู่
เฮ้ยโอ้โหเพียบเลย
มาทำไมเยอะแยะเนี่ยเด็กๆท่านปู่ไม่สบายใจอยู่กินอะไรไม่ค่อยลงโรคกลุ้มใจจะรักษายังไง
อ่าใช่
ใครทำให้ท่านสบายใจบ้างข้าจะมีรางวัลให้ ดีไหม
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะไปเล่นเถอะไปเถอะ
สนกัน
สนกันลิงนะ โอ้ คิดเยอะเลย
ไต้อ๋องอย่าคิดมากเลยนะตอนนี้มีความสุขก็พอแล้ว พวกเด็กๆพวกนี้เร็วสนุกกันหน่อยเร็ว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 อ่าดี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  ไต้อ๋อง
苦苦追寻千百年，只为完成我夙愿。
ไต้อ๋อง
เออง่ายเลย
问半天，真爱何时能洒落人间？那朝朝暮暮仿佛就在昨天，不知道前世不见，念是不
ไต้อ๋องท่านไปซะดีกว่าใจของท่านอยู่ที่ไหนก็ไปที่นั่นเถอะ อย่าฝืนใจอีกเลย
天地一变，我心不变不变。
อ๋อ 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 อ๋อ
อ่า เฮ้ยโอ้โหมามีลิงโขงด้วย
คือ โอ้โห
มา
ฮ่า ศิษย์พี่ใหญ่เป็นไต้อ๋องไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ยฮ่า ถ้าหากข้าคนนี้มีคนปฏิบัติอย่างลิงนี่ก็จะเป็นไต้อ๋องอ่ะ ไม่เป็นพระละ เออ เฮ้ย